Tommy Podcast สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tommy Sloth นะครับ กับ Tommy Podcast EP ที่ 53 แล้วนะครับ ในปีที่แล้วผมได้ทำพอดแคสต์เรื่อง ไอดอลใน 48 Group ที่มีผู้ติดตามใน YouTube และ Facebook มากที่สุดไปแล้ว ในยุคนี้ผู้คนก็พยายามหาสิ่งที่สร้างความบันเทิงและมันใช้เวลาสั้นเพื่อให้คนได้อมยิ้มกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตอบโจทย์ได้นั่นก็คือ TikTok และหลังจากนั้นทาง 48 Group กำลังจะมีคอนเสิร์ตออนไลน์ชื่อว่า AKB48 Group Asia Festival 2021 ออนไลน์ แล้วก็มีช่องทาง TikTok ชื่อว่า AKB Group Asia Festival อย่างเป็นทางการด้วย และในพอดแคสต์ EP นี้ ผมจะมานำเสนอ วงไอดอลใน 48 Group ที่มีผู้ติดตามใน TikTok มากที่สุด วงใน 48 Group วงไหนจะมีผู้ติดตามมากน้อยแค่ไหนไปชมและไปฟังกันได้เลยนะครับ ในคลิปนี้ผมเก็บข้อมูลผู้ติดตามในวันที่ 15 พฤษภาคม 2564 และในข้อมูลนี้ผมจะไม่นับวงที่ไม่ได้เปิด TikTok ของวงอย่างเป็นทางการ และวงที่ปิดตัวและไม่มีความเกี่ยวข้องกับ 48 Group อีกต่อไป ในเนื้อหาพอดแคสต์นี้ก็เช่นเคยนะครับ ผมจะพูดแค่ชื่อวง ประจำการที่ไหน และจำนวนผู้ติดตามใน TikTok นะครับ ในพอดแคสต์นี้ผมจะไม่นับช่องทางรวมที่เป็น AKB48 Group Asian Festival นะครับ นั่นคือเป็นช่องทางรวมทั้ง AKB48 และวงน้องสาวต่างประเทศทั้ง 7 วงได้แก่ JKT48 BNK48 MNL48 AKB48 Team SH SGO48 และ AKB48 Team TP และก็ CGM48 ด้วยนะครับ อันดับที่ 8 AKB48 Team TP วงนี้ประจำการที่เมืองไทเปประเทศไต้หวัน มีผู้ติดตาม 9,738 คน อันดับที่ 7 JKT48 วงนี้ประจำการที่กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซีย มีผู้ติดตาม 14,700 คน อันดับที่ 6 HKT48 วงนี้ประจำการที่ฮากาตะ เป็นชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งของจังหวัดฟุกุโอกะของประเทศญี่ปุ่น มีผู้ติดตาม 23,300 คน อันดับที่ 5 CGM48 วงนี้ประจำการที่จังหวัดเชียงใหม่ประเทศไทย มีผู้ติดตาม 56,100 คน อันดับที่ 4 SGO48 วงนี้ประจำการที่เมืองโฮจิมินห์ประเทศเวียดนาม มีผู้ติดตาม 57,600 คน อันดับที่ 3 NMB48 วงนี้ประจำการที่เขตนัมบะ จังหวัดโอซาก้าประเทศญี่ปุ่น มีผู้ติดตาม 61,800 คน อันดับที่ 2 MNL48 วงนี้ประจำการที่กรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ มีผู้ติดตาม 77,000 คน อันดับ 1 BNK48 วงนี้ประจำการที่กรุงเทพมหานครประเทศไทย มีผู้ติดตาม 253,500 คน จบไปแล้วกับวงไอดอลใน 48 Group ที่มีผู้ติดตามใน TikTok มากที่สุด หวังว่าเนื้อหาในพอดแคสต์นี้จะเป็นประโยชน์ในการติดตามวงไอดอลของเครือ 48 Group นะครับ ถ้าเกิดว่าขาดตกบกพร่องอย่างไรมีช่องทางวงอื่นที่นอกเหนือจาก 8 วงนี้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบคอมเมนต์ให้กับทุกคนนะครับ ก็ถ้าใครชอบพอดแคสต์นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับช่อง Tommy Sloth แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่มาก่อนใคร เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ ก็สำหรับพอดแคสต์นี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่พอดแคสต์หน้าครับ สวัสดีครับ